สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนูข้าวผัดแหนมค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลามาค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะเป็นหลักเลยก็คือแหนมนั่นเองค่ะ และก็กระเทียมสับนะคะ ไข่ไก่ค่ะ คะน้านะคะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ หรือใครจะไม่ใส่หอมใหญ่ใส่เป็นมะเขือเทศก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวสวยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ลุยกันเลย กระทะร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใครจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ หรือ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ถ้ากลัวความอ้วน หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้สับกระเทียมนะคะ แต่เราหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆ เพราะว่าเวลาเคี้ยวไปจะได้อรรถรสในการเคี้ยวกระเทียมและได้กลิ่นกระเทียมด้วยนะคะ เราก็จะผัดค่ะ ให้หอมๆนิดนึง ไม่ต้องไหม้มากนะคะ วันนี้เป็นเมนูมื้อเย็นค่ะ ก็กลับมาจากโรงเรียนนะคะ ก็หิวค่ะ ไม่รู้ทำอะไรเปิดตู้เย็นเลยค่ะ เอาตัวรอด เจออะไรเอาตัวเอาอันนั้นเลยค่ะ อุ๊ย มีแหนมข้าวก็มี ก็จัดเลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ หนึ่งฟอง ใครจะใส่สองฟองก็ได้นะคะ วันนี้บอกแล้วว่าเป็นเมนูอยู่ในช่วงโควิดนะคะ เปิดตู้เย็นมาเจออะไร ก็เอาอันนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ขยี้ไข่ค่ะ ให้ละเอียดนิดนึง แต่ไม่ต้องมากนะคะ ต้องการเป็นชิ้นๆ ขั้นตอนนี้บอกว่าอร่อยมาก ค่ะ ตามด้วยแหนมของเราค่ะ วันนี้แหนมนะคะ ก็ไปซื้อที่บิ๊กซีมา ซื้อมาแท่งหนึ่งค่ะ ข้าวผัดแหนมก็ถือว่าเป็นอาหารจานด่วนเลยนะคะ สมัยตอนอยู่มหาลัย นึกอะไรไม่ออกก็ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดแหนมไว้ก่อน กับผัดกะเพรา ผัดกะเพราอย่างเงี้ยเลยค่ะ ค่ะ ปรุงรสค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลานะคะ อัตราส่วนจะอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ก็ปรับแต่งได้นะคะ เพราะว่ารสชาติแต่ละคนทานไม่เหมือนกัน แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ อันนี้จะเป็นรสดีหมูนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ สักสองช้อนชา เดี๋ยวอัตราส่วนนะคะ จะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้ว ดัดแปลงได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าบางคนทำปริมาณไม่เท่ากัน อันนี้ทาน อันนี้ทานประมาณได้สองจานได้ค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวสวยไปเลยค่ะ ข้าวสวยนะคะ แนะนำเป็นข้าวเย็นนะคะ หรือข้าวที่หุงไว้แล้ว ไม่เอาข้าวร้อนมาทำนะคะ จะทำให้ข้าวผัดของเรานะคะ แฉะได้ ค่ะ แล้วก็ขยี้ค่ะ ให้เนื้อไข่นะคะ เข้ากับข้าว อาจจะมีติดกระทะบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะ กลิ่นไม่ไหม้มันจะทำให้ให้ข้าวผัดของเรานะคะ มีความหอมมากขึ้น แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันได้เลยค่ะ ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะทำได้อร่อยนะคะ ใครจะผัดได้แห้ง ใครจะผัดได้แฉะอะไรอย่างนี้นะคะ เพิ่มสีหน่อยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวผัดมันก็ต้องออกสีเข้มๆหน่อยเนาะ ถ้าเราไม่ใส่ซีอิ๊วดำมันก็จะออกขาวๆ แต่ถามว่าทานได้ไหมก็ทานได้ค่ะ แต่ให้มันมีสีสันก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง ตามด้วยผักค่ะ ก็มีคะน้านะคะ ยอดคะน้ากับ หอมหัวใหญ่ค่ะ หรือใครจะใส่มะเขือเทศไปก็ได้ แต่ทีนี้ ไม่ชอบกินมะเขือเทศก็เลยไม่ได้ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ อันนี้ขอ ไม่นำมาใส่ละกันค่ะ แต่ถ้าอยากใส่ใส่ได้ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยดูสิคะ น่าทานมากๆ ข้าวเรียงเม็ดมาก จัดจานค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ร้อนๆเลยนะคะ ทานตอนร้อนบอกเลยว่าฟินอร่อยมาก ค่ะ คะน้าก็กรอบค่ะ เพราะเป็นยอดคะน้า ปลูกเองที่หน้าบ้านค่ะ คะน้า ช่วงโควิดนะคะ อะไรก็ ต้องปลูกเองไว้ก่อน ของแพง เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดแหนม ยั่วๆเลยจ้า เห็นไหมคะ น่ารับประทานมากเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ